เจาะลึกปี 2565 ชาวราศีมังกรเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการเงิน ธุรกิจเกี่ยวกับการเงิน ตัวเลข บัญชี รวมไปถึงธุรกิจออนไลน์ต่างๆ โดดเด่นเป็นพิเศษครับ ธุรกิจค้าขายเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม สินค้าแบรนด์เนม มีเกณฑ์ขยับขยายดีตั้งแต่ต้นปีถึงกลางปี กลางปีไปแล้วต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุรวมไปถึงเสียเงินซ่อมรถซ่อมบ้าน ต้องรอบคอบกันสักนิดครับ กลางปีถึงปลายปียังมีเกณฑ์เด่นในเรื่องของความรักจากอิทธิพลของไพ่ The Lover และไพ่หนึ่งคทาจะพบเจอความรักจากการติดต่อประสานงาน ชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวา และเรื่องของทางเดินอาหารต้องดูแลนิดหนึ่งในช่วงต้นปีครับ รับพลังบวกดีๆ จากองค์พระปางสายญาติหรือองค์พระนอนที่วัดโพและพระพุทธเทวปฏิมากร ขอพรให้สำเร็จสมปรารถนา เจาะลึกดวงชะตาทั้ง 12 ราศีปี 2565 กับผมคฑา ชินบัญชร ได้ที่เว็บไซต์ mthai.com และช่องทางต่างๆได้อีกด้วยครับ